ยกมากปะครับ
ครับผม
เอ้ยผมอ๋องพูดนะ
ครับครับ
เอ้ยเกินไปหน่อยเปล่าไปสั่งอสมไม่ให้ใส่เสื้อผมอ่ะสรุปจะเป็นศัตรูกับผมใช่ไหม
ครับ ใครสั่งล่ะ
ท่านน่ะไปสั่งไว้เปล่า
เฮ้ยเอาข้อมูลจากไหนเนี่ย
ท่านพูดหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า เอ้ยลูกผู้ชายนะไม่ได้นุ่งผ้าถุงนะนายก
เอา เอ้ยพูดอะไรอย่างนั้นอ๋อง
เอ้ยคุยกันดีๆคุยกันดีๆ
เดี๋ยวก่อนอย่างนี้ เดี๋ยวอย่างนี้ท่านนะคุยผมดีๆ
ท่านน่ะก็คุยกับผมดีๆเอ้ยเราต่างคนต่างหาไปก็ดีอยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ ใครเป็นคนหาว่าผมไปสั่งไม่ให้ใส่เสื้อ
มีคนเขาบอกนะสั่งห้ามใส่เสื้อผมอ่ะ
อ้าวนี่นะเป็นคนเขาบอก ก็ไอ้คนนั้นน่ะคือใครผมน่ะ ชัวร์ตลอดเลยขนาดเด็กอบต.ไปแจกเสื้อผมยังบอกตามสบายไม่เป็นไร
ตัวอะไร
เฮ้ยมีใครสั่งจริงวะเนี่ย
มีคนบอกอะบอกท่านเป็นคนบอกอะจริงเปล่าล่ะ
ผมไม่เคยพูดแต่ผมจะเอาเรื่องไอ้เหล่านี้มาใส่ใจทำไม
ก็ว่ากันต่างคนต่างหาท่านจะช่วยลองแดงผมไม่ว่าหรอกท่านช่วยไปเลย
เฮ้ยต้องมาคุยกันแล้วละเราอ่ะเพราะว่าถ้าลองฟังคนนอกอย่างเนี้ยไม่ถูกแล้ว
อ้าวถูกป่ะ เราก็ต่างคนต่างหาไปท่านไม่ใช่ท่านจะปิดกั้นผมทุกเรื่องมันไม่ถูกหลักถูกป่ะ
เฮ้ย ผมไม่ปิดกั้นอะไรเนี่ย ไอ้ผมไม่เคยคิดเลยนะเรื่องอย่างเงี้ยอ๋อง
อ้าว เดี๋ยวผมจะ
น้องนี่
เรียกคนมาถาม
เอาอย่างงี้เราต้องคุยกันแล้วแล้วก็มาเอาน้องคนนั้นมาเลย มาเอา
ไม่ต้องเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องหรอกเอาท่านพูดหรือเปล่าแค่นั้นน่ะจบท่านไม่ได้พูดจบ
เฮ้ยผมไม่ได้พูดแต่ผมจะไปพูดเพื่ออะไรอ่ะ ผมมีความรู้สึกดีอะเสียอามาตลอดเลยนะ จากคำถามพันนี้นะผมความรู้สึกไม่ดีแล้ว เพราะผมไม่เคยพูดแล้วผมไม่คิดอย่างนั้นทำไม
มันก็แล้วแต่ท่าน มันอยู่ที่เจตนาท่านมันถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ไม่มีปัญหา
เอ้าไม่ใช่แล้วท่านจะมาพูดอย่างนี้ผมได้ยังไงผมไปบังคับใครไม่ให้ใส่เสื้อ
ใช่กับผมก็ถามท่านดีๆไง
มีปัญหาอะไรก็มาคุยกันนะผมนี่ลูกผู้ชายพอ
เอาสรุปท่าน ไม่ สรุปท่าน ไม่ได้พูดใช่ไหมสรุปจบแค่นี้ใช่ไหมท่านไม่ได้พูดใช่ไหม
ไม่ได้พูดผมไม่พูดทำไมอ่ะ
อ้าวมันก็จบไม่มีปัญหา
เอาพูดผมดีๆเดี๋ยวมาบอกอะไรลูกผู้ชายอะไรนุ่งผ้าถุงอะไรอ่ะ
ก็ผมถามท่านตรงๆท่านก็ตอบผมตรงๆแค่นั้นจบก็จบไง
ผมอยากจะรู้ว่าใครไปบอกท่านแล้วผมไม่เอาความผิดเขาหรอกให้มันมีตัวตนอย่าไปยกมั่วๆ
เดี๋ยว ผมจะโทรไปด่าเขาให้
ความรู้สึกผมอะกับเจอานะผมรักเขานะแล้วผมจะทำอย่างนี้เพื่ออะไร
อ้าวก็จบก็ต่างคนต่างหาไปแล้วกัน
การเมืองคือการเมืองนี่
ก็แค่นั้นแหละก็ตามนั้นแหละ
อย่าไปรับฟังไอ้อย่าไปหูเบารับฟังไอ้เด็กพวกนั้นแล้วก็เอาตัวมาด้วย
อ้าวโอเคงั้นรู้เรื่อง
เอาตัวมาผมลูกผู้ชายพอนะอ๋อง
อ้าวโอเคถ้านายกไม่ได้พูดก็จบก็ไม่มีปัญหา
ไม่ได้พูดทำไมเรื่องอย่างนี้ผมไม่มาใส่ใจหรอก
อ้าวโอเค อ้าวโอเคงั้นก็จบกันไม่มีปัญหา
ต่างคนต่างทำต่างคนต่างหาผมก็ยังรู้สึกว่า
เอาว่า เอางั้นว่ากันไปไม่มีปัญหาก็ตามกติกาท่านจะทำอะไรท่านทำไปเลยไม่มีปัญหาหรอก
มาช่วยชาวบ้านก็ผมก็เห็นด้วย นะ ไอ้เรื่องนี้ไม่มีปรากฏ